สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับคนลุยสวน วันนี้ผมพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับวันนี้ไม่ได้เข้าสวนเนาะ แต่วันนี้จะมาพามาดูวิถี หากินแบบชาวบ้านนะครับ จะพามาปักเบ็ดนะครับผม หมายที่ผมจะปักเบ็ดก็คือข้างหลังผมนี่นะครับเป็นท้องนาเนาะ เป็นท้องนาครับ อุปกรณ์ที่เตรียมก็คือเดี๋ยวให้ดูนะครับผม ครับอุปกรณ์ที่เตรียมก็ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่เบ็ด วันนี้ผม ใช้แค่สามสิบหลังเนาะเบ็ด ทดลองดู แล้วก็ นี่นะครับ กระชังใส่ปลานะครับ แล้วก็ อาวุธนะครับผม ตัวนี้ เพื่อป้องกันสัตว์เลื้อยคลานเนาะตอนกลางคืน เผื่อมี อะไรต้องป้องกันตัวได้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมใช้ เขียดเป็นเหยื่อเนาะ เนี่ยครับอยู่ในถุง เขียดเป็นเหยื่อ วันนี้มากันสามคนนะครับ นี่มาสามคนนี่นะครับหมายที่ หมายที่จะ ปักในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่า มีปลาหรือเปล่าพอดีว่าน้ำ น้ำมันมาจากทางคลองนู่นนะครับทะลักเข้ามาในป่าข้าว นี่ครับมี มีคน ที่เขาเรียกว่าเซียนหมู่บ้านเนาะนี่ เป็นไงมันนี่เอาหลายวันไหนมันนี่
ฮะ
สักสิบโลวะ
มื้อนี้เออเอาจักสิบโลก็พอหรอกวะ
อ่าสักสิบโล ครั้งก่อน ก็อย่าไหลแกมาเนาะปักอยู่แถวนี้ ปัก แป๊บเดียวนะได้ไปสามสี่โลครับผม เดี๋ยวไปลุยกันก่อนนะครับ นะครับ นี่ครับวิธี ร้อย เหยื่อเขียดนะครับ นะครับ เราจะ ร้อยเหยื่อเขียด ให้เขียดมันอยู่ระหว่าง ครึ่งกลางระหว่างน้ำนะครับไม่ให้มันจมน้ำเพื่อที่ให้เขียดมันดิ้น แล้วปลาก็ จะกระโดดงับได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม เอาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมใส่ยังไม่หมดนะ ตอนนี้เวลาอยู่ประมาณ หกโมงสี่สิบเจ็ด ครับ มีพอดีพ่อใหญ่ไหลเนาะ เขาเดินมายืมไฟผม บอกว่าเมาปลาเมาปลาว่างั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ ลุ้นกันว่า ตัวจะขนาดไหน เอ้ตัวใหญ่บ่ใหญ่ไหล โอ้เกือบโลเลยบ่ โอ้ท่านผู้ชมครับมาดูมาดูกันครับลุ้น ลายแรกเลยนะครับนี่
ฟันฝนลงก้นยกเม็ดเอาเสยได้
อะไรอ่ะ
อืม
โอ้โห ท่านผู้ชมครับดูครับ ตัวแรกเลยนี่ เหยื่อเขียดนะครับนี่
หลานมัน
ดู เต็มปากเลยครับนี่ เทียบแขนเนี่ยเทียบแขนด้วยไงอะไร
ฮะ
เทียบเทียบใส่แขนยังอยู่ไงปะไหน
โอ้
เออ
เสียบแขนไงกูแขนอยู่ โอ้ปลาแม่ไข่วะ
โอ้ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาต เก็บปลาแป๊บนึงนะครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมพอดีพี่เขาแวะมาเหตุให้นะครับปลดปลดให้เนี่ย
ขึ้นนะ
โอ้ไสงามครับไสงาม นี่ครับหมายตรงนี้นะครับ ป่าข้าวนี่นะครับ พอดีน้ำมันทะลักมาเนาะ ก็เลยชวนกันมาปัก
เสร็จเลยอัน
อ่าใส่หนีเลยโอ้โห
ไป
โอ้โห
เอาเขียนมา
หนึ่งแต้มครับท่านผู้ชมหนึ่งแต้ม นับเลยเริ่มนับเลยหนึ่งแต้มครับ ครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นอีกหนึ่งหลังนะครับดู ดูจากคันเบ็ดนะครับนี่ ดูนะครับนี่ ก็ข้าวไปนี่นะครับ โขงอเลยครับนี่ปกติอยู่ตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมไม่กล้างมดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใช้มีดเขี่ยดูนะครับผม อะไรอ่ะ อุ้ยน่าจะเป็นปลาไหลครับท่านผู้ชม อุ้ย ไม่กล้าซะแล้วสิ ปลาไหลทำไงดี นี่ไหล นี่ไหล มาเอาไปไหลแน่นี่บ่กล้า จะหลุดหรือเปล่าไม่รู้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวครับขออนุญาตแป๊บนึง ต้องขออนุญาต สต็อปไปก่อนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่เห็นปากไหมครับนี่ พันกอข้าวแล้วนี่ ทีแรกนึกว่าไอ้นั่นครับแต่ปลาไหลนะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปลาไหลครับ โอ้ตัวไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับนี่ นี่ ดูด้ามมีดท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับ โอ้โห ปลาไหลนะผมไม่กล้าจับพอดีเลือกเรียก ลุง แกอยู่ไกลแกเลยไม่มานะครับเดี๋ยว ตัวนี้ไว้ก่อน นะครับท่านผู้ชมแต้มที่สองเป็นปลาไหลครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆครับคืนนี้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ปักเบ็ดหมดแล้วเนาะ สามสิบสี่สิบลังนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ หนึ่งทุ่มสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะจะกลับนะครับและเดินดูเบ็ดไปด้วยนะครับ ว่ามี โดนไหม ระหว่างใส่มานะครับเจอ เป็นหนึ่งนะครับ รุ่นไซส์เกือบโลนะครับแล้วก็ปลาไหลอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ปักเบ็ดแล้วเรามาลุ้นขากลับกันว่าจะมีไหม ท่านผู้ชมครับระหว่าง ขากลับนะครับ น่าจะไซส์เล็กนะครับนี่ ดูนะครับ เขียด เขียดยังติดปากเลยครับท่านผู้ชมดูครับ ข้อดีของ อ่าใช้เหยื่อเขียดนะครับ ก็ปลาจะไม่กินลึกนะครับ ตัวนี้ไซส์เล็กครับท่านผู้ชม ขออนุญาตปลดนิดนึงครับ ไซส์เล็ก ไซส์นี้ก็นับแต้มครับสามแต้มครับผม ท่านผู้ชมครับขณะนี้เวลา ทุ่มห้าสิบเก้าก็สองทุ่มนะครับ ดูท่าจะไม่ดีนะท่านผู้ชม เหมือนฝนจะมาแล้วครับ สงสัยต้องรอลุ้นกันตอนเช้าแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไง เราดูตอนเช้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมว่า จะได้กี่แต้มครับตอนเช้าโอ้น่าเสียดาย ปลากำลังกินเบ็ดเลย ฝนมาพอดีครับ ครับสำหรับคืนนี้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่ตกยังไงเดี๋ยว เราไปดูกันครับ มาครับท่านผู้ชมก่อนกลับบ้าน ตอนนี้ อ๋อมีมีดึงครับมีดึงครับ ดึงครับท่านผู้ชม อ๋ออยู่นะครับอยู่ อยู่นะครับใส่ไม่ใหญ่ อยู่ครับอยู่ อ๋อสี่แต้มครับนับเป็นสี่แต้ม โอเค ก่อนกลับบ้านนะครับฝนจะมาแล้ว นะครับขออนุญาต เก็บปลาแป๊บนึงนะครับ นี่ครับไซส์ นี่ครับเขียดจะเป็นอย่างนี้นะเกาะบริเวณตรงตานะครับ ไม่ตายครับไม่กินลึก สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม ครับหลังจากที่เราปักเบ็ดไป เมื่อคืนนะครับเราไม่ได้ เลาะดูเลยสักเที่ยวนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าพร้อมกันนะครับวันนี้ หลังแรก มิดอิ่มซิมครับไม่ได้ แตะเลย ดูครับเช้านี้ ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับปลาเล็ก เออมาลุ้นกันคันนี้ครับท่านผู้ชมไม่รู้อยู่หรือเปล่าดูครับดึง ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ ไม่อยู่ครับท่านผู้ชมหลุด น่าเสียดาย หลุดครับ เมื่อคืนไม่ได้มา หลุดเลย ครับนี่นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็มาดูเบ็ดที่ปักกันเมื่อคืนนะครับ มาลุ้นกันคันนี้ มีรอยปลาดึงนะครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า ลุ้นกันครับ เจออย่างนี้แทบ ทุกหลังเลยนะครับ อยู่ไหม โอ้โหอยู่ครับแต่ว่า <laughs> ตายครับท่านผู้ชม น่าจะติด นานแล้วแหละเพราะเมื่อคืนก็ ปักทิ้งไว้เนาะ ไม่ได้มาดูกัน มาตอนเช้าเลยทีเดียว แต่ถ้านับจากเมื่อคืนตอนนี้ก็แต้มที่ห้านะครับ ก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับ อ้าวมาลุ้นกันหลังนี้ครับมีดึง อยู่ไหม หลังนี้ก็ไม่อยู่โหน่าเสียดายครับ แต่มาลุ้นอีกหลังหนึ่งเมื่อกี้เหมือนจะมีปลาดึงนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้อยู่หรือเปล่า อยู่อยู่อยู่ครับท่านผู้ชม อยู่นะครับเนี่ย โอ้ ไหลกำลังสวยครับอยู่ครับ นี่ครับแต้มที่หกท่านผู้ชม แต้มที่หกนะครับ ใสกำลังทำแดดเดียว โอ้เสียดายหลังนี้ครับท่านผู้ชม หลังนี้ไม่อยู่ โอ้ คืนถ้าได้มาดูน่าจะ น่าจะอยู่นะครับ ภาพไม่นิ่งยังไงต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ไม่มี มือสำหรับถ่าย ก็เลยไม่ค่อยนิ่ง นะครับท่านผู้ชม มีดึงอยู่นะครับท่านผู้ชม หลังสุดท้ายไม่รู้ ใหญ่หรือเปล่านะครับ อยู่อยู่ ลุ้นกันท่านผู้ชม อยู่นะครับ ว้าว ไซส์สวยครับตัวนี้ท่านผู้ชม ไซส์สวยครับตัวนี้ไซส์สวย นี่นะครับหมาย เดี๋ยวต้องมาแก้มือใหม่ครับท่านผู้ชม ไซส์สวย กลับไปดูเรื่อยๆครับดู น่าจะหลังสุดท้ายแล้วแหละครับ หลังสุดท้ายก็มีดึงครับท่านผู้ชม แต่จะอยู่หรือเปล่า โอ้โห โอ้อยู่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 นะครับ โอ้ยไซส์ไซส์เล็กท่านผู้ชม ไซส์เล็ก อ่ะแดดเดียวครับ นี่ครับหาอยู่หากินแบบชาวบ้านครับ ถ้าภาพอะไรที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยนะครับ บางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่า มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับที่ ทำกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับ สองหลังสุดท้าย ครับขออนุญาตเก็บเบ็ดสักครู่นะครับ ครับสำหรับเช้านี้ได้มาห้าแต้มนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนได้ไปสี่แต้มรวมเป็นเก้าแต้มนะครับ คาดว่าถ้าตอนกลางคืนได้มาดูสักรอบสองรอบผมว่าน่าจะได้ปลาเยอะกว่านี้อยู่ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ไม่พร้อมนะครับ เนื่องจากฝนมาเมื่อคืนก็เลยไม่ได้อยู่ดูนะตอนกลางคืน เนี่ยครับ ใช้เขียด ใช้เขียดเป็นเหยื่อนะครับ เช้านี้ก็ได้มาห้าแต้มไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นะครับ เดี๋ยว วันสองวันจะลองลงไปทางนู้นอีกนะครับ ดูแล้วปลาน่าจะกินอยู่ล่างๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าอะไรไม่เหมาะสมขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยังไงถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ